กินไปแล้วกินไปแล้วเมื่อกี้
กินกับอะไรบ้างกับใครบ้าง
นั่นมาแล้วใครเป็นอะไร
มาเท่าไหร่
มาห้า
มา เอาปลายจอปากแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเอาละ
เออ
เห็นจับฟาวจับฟาวครับจับฟาวครับ
จับฟาวจับฟาวทุกคนจับฟาวจับฟาว
จับฟาวครับ จับฟาวจับฟาว
ไอ้เขาทำงานกันเป็นครอบครัว อะไรอ่ะ
เอาก็บอกว่าจับฟาวไงถ้าน้องเตเป็นพี่ก็จับ
แทงแทงแทง
อ่ะแทงมาเลยแทงมาเลยแทงมาแทงมา
ต้องการไม้เหรอครับ
เอาไม้เหรอ
เขาเรียกไม้คาดโก โกคาด
ไม้ประยุกต์ของพวกเราเองครับ
ไม้ประยุทธ์
ประยุกต์
ดีไม้ประยุทธ์ จับฟาวครับ
เอ้ย
ไม่เข้าเอาไม้ไหมผม เอาไม้ไหมผมครับ
ทำไมไม่ขัดหลังเลย
บอลไม่ประมาทเกินไป
โอ้ย
เหลือเท่าไหร่ครับเหลือสาม
อ่ะ ใช่
ไม่ทำก่อน
จะแตะ
ไปจัดการ
ยากครับยาก
เช็ดเช็ดเช็ด
เหลือสามครับ
เปิ้ล
เช็ดเลยเช็ดเลยเช็ดเลย
คนในโค้ชเนี่ยที่หายเลยว่ะที่ไปเนี่ย
พูดแค่คำเดียวพูดได้คำเดียวเนี่ย
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องกินแล้ว
กูได้นั่งไปปลายน้ำสามอย่าง เอาละ
โอ้
นะ
สนุกเอาอี
เต้ไอ้ตรงที่มันไม่ตัว
ไม่ได้หรอวะ
หนีมันไปลูกหนีมันไป หนีไปไหนวะ
โอ้ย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 เรียบร้อย
มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
เรียบร้อยแล้ว
โอ้มา
หาย
ไหน
เอาละ
สนุกเนาะ
เฮ้ยอย่าพูดนะครับทุกคน
ฮ่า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 
ทุกคนพูดนะครับทุกคน
เนี่ยเอาห้ามห้ามพูดนะครับพูดนะครับทุกคน
นี่นี่ตรงนี้
เอามือออกไป จะไปโดนตรงไหนเนี่ย
โอ้ยมันไม่โดนหรอกตรงนั้นแหละ ยับขึ้นไปอีก
โอ้ย
เดี๋ยวมาไม่
ห้ามพูดห้ามพูด
นั่นแหละ
แต่ว่าหัว
นั่นแหละลงเล่นกันมาดิ
จะผมว่าคิวไง
เลยเขาจะเตรียมอยู่ โอ้ดูดิไม่ตายเจ้าดิกูยังไม่ได้บอกกูไม่ได้บอกเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ไม้ไข่หัวคิวมันไม่ได้เลยว่ะ เอาละ จะฟุกโดนหรือเปล่าครับ โอ้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาอีกครั้งเอาไปอีกครั้งนึง
ผมไม่เคยยอมผมนะนี่ผมในชีวิตเลย มันไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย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 โอ้
เอายากเหรอเห็นแต่ยากเหรอ
ไป
แทงใส่ชิ่งแทงใส่ชิ่ง
โอ้ย
แทงใส่ชิ่งมันก็ลงเอง
โคตรหลายแต่ว่า
ใช่ครับ มันก็ตลกดี ใช่ไหม
เฮ้ย
ไปแทงตรงๆมันก็ลงด้วยกันดิ
<laughs> ดูหน้าน้องเต้นะคะทุกคนดูหน้าน้องเต้นะคะ
อะไรนะครับ
สี่แต้มสี่แต้ม
สี่แต้ม ผู้ใดน้ำเนี่ย
น้องเต้นำครับ
เต้บ่
เฮ้ยไม่ใช่น้องปายน้องปาย
เฮ้ย
น้องปายพี่พูดผิด
ทำไมเป็นครอบครัวหรือเปล่าเนี่ย
น้องปายน้องปายน้องปาย
ทำไมเป็นครอบครัว
เอาดิครับเอาดิ
<laughs> น้องปายนำพี่พูดผิดเมื่อกี้หันไปมองหน้าน้องเต้อยู่ไง
เอาลูกออกไป
ผมจะปัดแมงตรงนี้ไม่ได้ยังไงล่ะ
ไม่ได้
เฮ้ย แม่วันนี้จะไปเที่ยวไกลที่ไหนกัน
เฮ้ย
โอ้เต้ไอ้พิษน้องในตัวโตดิ
ถ้าได้แพ้อยู่ได้ดิ
เอาบ่
เอา
เบิ้ลครึ่งไปลงเลย
นั่นเห็นป่ะโคตรเยอะเกินอ่ะ
พูดแค่คำที่สามเนี่ย
โคตรเยอะโคตรเยอะตานี้โม
เบิ้ลมาฝั่งนี้ครึ่งไป
เฮ้ย มีว่าตานิโมด้วยนะคะ
ขาวมาฝั่งนี้ครึ่งไป
ไม่พี่ฟ้าไม่ได้เอ็มพี่ฟ้าหันไปเจอน้องเต้พอดีแล้วน้องเต้พูดแล้วพี่ฟ้าก็เลย
เอาเลย เอาแตกมาด้วย ว่าอะไรวะ
หลงชื่อนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปลูกไปไปอีก
เอ้ย พี่ไม่ได้ลำเอียงพี่เรียกชื่อผิดพี่เรียกชื่อผิด
เอาขาวลงน้ำกันซ้ำบัดเดียว
เอาละเอาอะไรอ่ะ
โอ
ชิง้ดำครับเอาละ เอาละ งานนี้เอาละ
น้องปายลุ้น จังใดจังใดจังใดมือนี่จังใดโอ้
โอ้ย
ย
ก็มาดิครับ
หนึ่งเท่า หนึ่งเท่าเสมอ
เสมอไหมคะเสมอไหม
ตอนนี้เสมอ
โอเค
ว่าผิดหวังเลย
รอบตัดสินนะคะตัดสินตานะคะ
ตายตัดสินครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาทีนี้ตาตัดสิน
คุณไป
เอาแค่
คุณร้อยคุณ ยิ้มเป้ยจนแค่แห้งเฉยๆแหละ
มาคุณมาเลย
เฮ้ยน่าจะเบิ้ลลงเมื่อกี้นี่เรียบร้อยเลย
ก็
ไม่
มาสิลงแล้วเหมือนกันน่ะ
โค้ดเยอะเกินอ่ะ
ตัวเพื่อไอ้ดิ
โค้ดเยอะฝั่งนู้นโค้ดเยอะโกง
ไว้เธอนี่สิประจำซื้อผิดเลย
นี่คุณหลิว ทุกคนรวมหัวโกงเต้คนเดียวอ่ะ
ต้องเต้ว่าอะไรนะทุกคนโกงเต้เหรอ
จอน่ะให้เรา
เอาละเดี๋ยวมา
จอน่ะให้เราหน่อยให้เรา
เดี๋ยวมา
ให้เรา
เด้ลงไปนะง่ายๆ
แมตช์นี้แมตช์ตัดสินนะครับฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับ
เดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้คุณดู
ฝั่งคุณปายโกงมากครับ
โอ้
โกงมาก
พูดได้ไงเนี่ย
คุณปายเขามีรวมหัวกันมาแข่งของคนเดียว
รู้ไหมเนี่ย
เบิ้ลไปเลยโอ้
โอ้ย
เอาละ เท้าแตะแล้วครับทุกคน5 7 แต้มแล้ว
ลบเจ็ดจนได้
-7
เขารูปหนึ่งก่อน
เอาละขอบคุณนะครับสำหรับพวงมาลัยนะครับขอบคุณสำหรับพวงมาลัย
เอาละ ถ่ายภาพถ่ายภาพรูปหนึ่ง
ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยจากใครครับเนี่ย
ถ่ายภาพไม่ใช่วิดีโอ
มาลัยสดจุเด่น
เอาเหรอ5 4 3 2 1 1 2 3โอเค
เลี้ยงกูเสียป่ะเฮ้ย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 จะมือปัดลูกออกไหม
ยังไม่มียังไม่ให้ฟัน
ยัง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 
ขอบคุณนะครับพวงมาลัยนะครับจาก พี่จิ๊บ
โอ้อยาก
พี่อะไรนะครับพี่อะไร
พี่ก้อยพี่ต้านะครับ
พี่จิ๊บพี่ก้อยพี่ต้านะคะขอบคุณพวงมาลัยที่มอบให้น้องเต้ด้วยนะคะ
7 แต้มแล้วนะครับคุณไป
เขาทำงานกันเป็นครอบครัวตลอดเลยว่ะ
ไม่พี่ก็อยู่กลางไงน้องปายพี่ก็ดูนี่ไง
ผมก็เลยเสียใจเลยเอ้ย
เฮ้ย โอ้ย บ้านมึงบอมันเป็นขาวแตกเอาแดงให้มา
เท่าไหร่นะครับเท่าไหร่
หายครับหาย
หายครับ
เอาไปเอาไปเอา
เอาเนี่ยไม่ได้ทำงานเป็นครอบครัวเลยเนี่ยก็อยู่ทีมน้องปายเนี่ย
ทำไมมันสวยทำไมมัน ขาวได้ยังไงวะ เอาละ
ไปกองกันไป
อ่า
มันสิกองอยู่พอเอ๋ย
สาเลยสาเลยเอาเนี่ย
นี่ได้มันอีกเขาแล้วนี่
สาเลยสาเลย
ยิงยิงยิง
แม่ง
กันไปตีเอาละ เอาละ เอาละเด็กมาแล้วเด็กมาแล้วแขนขาดขังจูมันกระโดดมนตุนดนจนดันเต้า
แม่งยังไงวะ
เลยสุดเลยสุดเด้อพอดีนะฮะ
ครับคุณเต้
คุณปาย
คุณเต้แทงตรงไหนครับเนี่ย
ผมเมื่อกี้แทงลูกแดงครับ ก็
แม่ง
ปรับ8 คะแนนครับช้า
ยังผมกำลังใช้คิดคณิตวิเคราะห์อยู่
เอ
เตะ ก็ได้ให้ผู้สาวถือได้ชมให้
เขาทำงานกันเป็นครอบครัวมาช่วยกูดิ
คุณจะแทงไม่ได้มันคือขีดเหลืองอยู่แล้วครับคุณปาย
เอาออกได้ไหมเอาออกให้ผมได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โอ้เสียใจว่ะ
โกง
โอ้เสียใจว่ะ
เฮ้
เอ้ย
ย
เขามีกำลังใจมาเชียร์เตะ
แทงขึ้นบนนี่แทงนี่
แทงขึ้นบนไปนี่เดี๋ยวบอกก็ได้เอาไม้
เชื่อพี่นี่
ไม่บอลมากลาง
จะไม่ได้ดี คุณเตะครับ
ครับ
คุณก็บอกเพื่อนคุณเนาะที่
บอกไม่ได้ครับมันเป็นคู่แข่งเดิมพันครับ
โอ้ ก็เสียผม
คุณทำไมไม่บอกผม
ไม่เลยเสีย
หาเรื่องอะไรกับผมมาผมแท่งเตะ10 บาท
เฮ้ยเรือ
เอา
โอ้ย
มา7ครับ
เตะเจ็ดครับ
เสียใจว่ะ
มาเจอนะครับ
ผมเสียใจว่ะ
มา7นะครับ
มาเจอของด้วย
เตะก็ได้ผู้สาวถือก็ซ้ำเอง
ผู้ใด
เอ๊ะ เอา
โอ้ยไป
ใช่ไหมพี่ไป
เขาทำงานกันเป็นครอบครัวอย่างนี้
เป็นครอบครัว
เออ
ไอ้เกิน
กูเลยโดนเลยทีนี้เนี่ยแพ้ไปแล้วเนี่ย
อะไรเสมอเสมออย่าแช่งตัวเองว่าแพ้ดิน้องเสมอ
เอาเนี่ย
ลบ7แล้ว ลบ7
มาแล้ว
เอาปากเลย
เอา
ไปเดี๋ยวอยู่เดียวซ้อนกันต่อ
ลบ 7เลย
กินซื้อกินแล้ว
ไม่เข้าหรอก
คือว่าเจ้ากินผู้เดียวสองเสียงผู้เลย
โอ้
โอ้ย
ว่าไปแล้วไหม
วัดเรื่องแต่คือว่าเป็นรถน้ำหนัก
เดี๋ยวของแตกอีกแค่ตะกุนต่อ โอ้แปด
โอ้
บริษัทแตกแจ็คซี
งานจะลงไปแรง
ดำไหม กินน้ำกินน้ำ
อยู่ตรงนี้
ลงเงินลงเงิน
นั่นถึงเรื่อง
เอาละ8 แต้ม
เอาละ
อะไรครับ
เขาอยากเจอคุณ
ใคร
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 คู่กันกันได้ตัวคู่กันก็
เดี๋ยวอะไรก่อน
เดิมพันอยู่อันนี้เดิมพันอยู่
เออเดิมกันเร็ว
โอ้ย เดี๋ยวพันเลยกัน
คุณมีจุดหมายที่จะลงหลุมไหม
นี่ไง
นี่
นี่
ผมเดินทางผมมีจุดหมายตลอด
เออ
อ๋อคุณไปคุณโกงผมอ่ะ
อยู่นะคะอยู่นะคะอยู่ข้างน้องปายนะคะตอนนี้นะ
ผมโกงอะไรผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
คุณมาตุ๊กเก๊กตุ๊กเก๊กอะไรกับโต๊ะผม
คะไม่ไ
เอาผมก็อยู่บนโต๊ะเนี่ย
ผมมาเท่าไหร่
ด้ลำเอียงนะคะทุกคนเราไม่ได้ลำเอียงเราอยู่ข้างน้องปาย
7
8 พวกคุณโกงอ่ะ
นะคะ
ผมเล่นปักเต็กที่บาท
เอ้
เอาล
ย
ตายเขาซะ
ะ
คุณจะเอาอะไร
ดีดี
กินดำไง
ไม่ได้
เขียวก่อนไปก่อน
ไม่ได้ต้องเคี้ยวก่อนไม่เข้า
ตบหลังดำเข้าเลย
กำลังดัง
เอานังเฮ็ดได้ก็เอาไป
กำลังดัง
กันเขาเห็นอะไรกับใจของเขาแล้ว
เอาอะไรครับ
ชมพูครับ
ยิง
คุณครูเอา
ยิงกับปาดใส่ลูกเขียวเลยแล้วลูกชมพูจะมาเข้านี่พอดี
เออ
เห็นอย่างไปหนาเว้ย
นี่เล่งใส่ลูกเหลืองก็ได้เล่งลูกขาวใส่ลูกเหลืองไง
ขาก็เข้ามาเลยเดี๋ยวชุนมันก็มาสุดตรงนี้เข้าสิ
บ่เข้าดอก
บ่ขอหรอก
เบาๆแจ๊ะ
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยไม่ต้องเขาอ่ะ
เห็นปะ
โอ้
ปล่อยพวกว่าเคยผ่านมาขาวที่เขาก็เชีย
พี่มองผิดลูกเมื่อกี้
14 แต้ม
เอ้ย
คุณไม่เชื่อคุณว่าขาจะ
เกือบได้ เกือบได้
เฮ้ย
เข้า
คุณนับแดงผมเมื่อกี้ก่อน
เกือบเข้าแล้ว
ก็ลดแต้มหนึ่งก็เหลือ7แล้วบวก7ยังไง
เอาไปน้ำบ่
14ผม
เหลือ13สิ
14
เอ้ย13สิ
13ก็ได้เอา
เอ็ม
13
14 ไหม
ใส่พ่อเลย
14หรือเปล่า
14
14
เอายิงเขียวเขา
โอ้ย
แม่
เป็นไงบ้างคะน้องปายไหวไหมคะไหวไหม
แม่ยิงเขียวเขา
เดี๋ยวมันเจอ
โอ้ยอย่าว่าบ่มีแนวคิดมาหากันตัวลูกเลย
จะว่าดำเลย ผมว่ากันทำลายร่างกายแล้วเกินไป
เอ้ย
อย่ากันถอสัมพังกันบ่กันปลากระแทง
เออ
โอ้จอจอ
โอ้
โอ้ย
มันลงมันพัดหนีไหม
จอจอจอ
ลมมันพัดโอ
ตอนนี้เป็นคนลุม้ผมรังแกผมไหม
14 แต้ม
จอจอจอ
อายุทางไปอยู่เนี่ยเหรอ
เออ
14 แต้มนะครับคุณไป
ค่อยๆค่อยๆไหนกูลูกเห็นมึงค่อยๆกันมาล้มเหรอ
มันก็ขาวแตกตัวหนึ่ง
บ่แต่
นั่นนั่นนั่นเห็นป่ะเห็นป่ะ
แห้งโพด
คันบ่ค่าเขียวมันแตกแล้วมาสิมา
โอ้ยเจ๊จะคูณตัวเปล่าร้องลุงสิ
โอ้ยเอา
ผสมศักดิ์ศรี
บ่เข่าหรอ
โอ้เขาเสือ
15 อย่าพูดอย่าย้ายคำว่าเขาเสยเพราะมัน
เอายังต่อ เขาเสือรอบแรกคุณแพ้ผมประมาณเกือบ30 แต้มนะ
โอ้
โอ้
กูเศร้าอยู่
15
ยิงกับแม่ยิงยังผู้เขาอ่ะ
เรียกว่าถูกเลยมันว่าเขา
เรียกว่าเลย
เอาละไปเลยลูกพี่แล้วแดงลัง
เอาละ
ได้ไปการเหลือได้ยังเขา
สองสนุกสนานละ
ที่มา
ไอ้คุณ
คุณไป
เนี่ยเดี๋ยวไอ้ดิไม่ได้ยินเลยไอ้
ไม่ได้ว่าไอ้หรอกคุณใส่ร้ายผมแล้วเนี่ย ไม่เคยพูด
เอา
เอ๊
เหลือ14 รีบเดินไป
อย่าโหใกล้
โหดไล่หรือว่าคุณ
เอาอะไรครับคุณปาย
ชมพู
ชมพูเหรอครับ
ครับ
กินอีกไหม
ทำไมถึงชอบสีชมพูเหรอความรักเหรอช่วงนี้ความรักสีชมพูเหรอ
คุณอย่ามาทำให้สมาธิผมค่อยเขวได้ไหม
ความรักคุณสีชมพูเลยเรียกสีชมพูใช่ไหม คุณกะเอาเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยสนุกอ่ะ
โอ้ยมันแห้งหมด
เขาเรียกว่าสู้หกหลุม
13
สู้หกหลุมเลย
ไม่ได้เงิน
เอาละเอาละเลิกมาแล้วเลิกมาแล้วอะไรวะ
ชิงวะ
13อะไร14
เรื่อง
คุณลดแต้มผมตลอดเลยคุณไป14แต้ม
มายืนนี่มายืนนี่ไปแต้มมันเดียว
เท่าไหร่เท่าไหร่ แต้มเท่าไหร่
14
เอ๊ะแต่คุณต่อหรือถามเหรอถามเหรอ
เขาชอบโกงผม
ไม่ชอบกูอ่ะ
เออเจ้ามือหนึ่ง
เมื่อถือน้ำตาลถึงดำหมดแล้ว
ไก่
เบิ้งมาเสีย
ไก่
คือมันเขียวหมดแล้วบ้างเลย
มันแจกยาก
เท่าไหร่ครับ21
14 15 16 17 18 19 20 21 21
คุณยอมผมเถอะครับคุณไป
มาเลย
โอ้ยลูกเก็บตัวอยู่
อ๋อ
เอานั่นดิ
ว่าขึ้น
14
ปล่อยให้เดี๋ยวแฟนคลับบอกว่า เตะทำร้ายไปแม่งไม่ได้เปิดลูกเปิดเปิด เปิดขาวเอาเลย
เปิดมันเปิดสามเนี่ย
เปิดขาวไหม
เปิดขาวเกินไม่เดียวเด็เดินหายเข้าไปอยู่เปิดขาวเกินไม่เดียว เปิดไม่นะสีเปิดสามไม่เ
เปิดร้านเลย
ไม่ยอมเปิดขาวอ่ะ
เอาสนุก
สนุก
ว่า
โอ้
เอาจัดไปลงคุณพูดอ่ะ
เอาลูกแกสนุกบ้างสนุกไป
สนุกเข้าไป
เอาแดงอย่างนี้
ตาเหลืองอย่างนั้นเขาจะทำได้ไง
ตาเดิน
เอาละเอาละ
เอาละ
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 อ่า
ไม่ยังอีกสอง
เหลือ7ไปโอ้
โอ้ย
เอาไหมเอาไหม
อีกว่าเขาก็ต้องยิงเขา
เอาหมดไป
คุณบอก
แก้ได้แล้วนะนี่ไง
คุณคิดว่ามันจะกินเต้กับคุณต่อได้ไหม
ค่อย
คุณกะเข้าใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าผมกันจะรู้คุณจะโกรธผม
เฮ้ยโจมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
วางเลย
ขอร้องเธอสาว
มือเต้
ต้องไง
เดี๋ยวไปยิน
โคตรเยอะเหลือเกินเอาไปแต่ให้ดำหมดแล้วพรุ่งนี้ถูกดำบ่ถือลูก
แล้วเอาวัน
อยู่เลยอ่ะ
มาถือกันด้วย
บ่ถือหน่วยบ่ถือหน่วยเบิ้งมันอยู่โซนนี่
เขียว
เดี๋ยวหน่วยแต่เบิ้งบ่เสียเห็นบ่
คือแท่งคอย
ไม่ได้ มันต้องไป
เท่าไหร่ครับ
ต้องเป็นจุด
14
21คุณ14อะไรบ่อยจัง21 สิ
อะไร เอา21มา
ยัดเลยยัดเลย
เอาเลยก่อนเลยก่อน
เอาจอจอจอ แดง
ไปจัดการ
อะไรครับคุณไปผมก็โดน
จอแล้วจอแล้ว
เลยก่อนเลยก่อน
แดงอยู่แล้ว
เอาละไม่ต้องเข้าแล้วลูกนี่
เข้าไปเลยเข้าไปก็แพ้ผมอยู่แล้ว
ไป เดี๋ยวเด้งขึ้นมากินดำ
เอ้ย
สวย
20
แล้วจะใส่ฝีมือ ดำนั่นละจะไปซ่องงานรุ่นเลย
น้ำเงินไงวะ
โค้ชเยอะมากเลยเจ๊โดนทำร้ายเจ๊โดนรังแกทุกคน
ใครรังแก
เจ๊เป็นผู้ชายบอบบางนะทุกคนเขาลุมเจ๊อะ
สนุก
ยา
ยาไปนะ
20 แต้มแต้ม
เฮ้ยเที่ยงนั่นแหละไม่ต้องย้า
แต้มเลยครับ
13
กันไม่ต้องย้ากับจาก
โอ้ 20
คุณ13อะไร20
ย้ากับจากด้วยนั่น
ครับผม
ไว้ทะเลตัน
เฮ้เฮ้เดี๋ยวเจอ
เอาละสนุกแม่สนุก
สนุกได้เลย
แต่คนพี่เกมได้บ่คนที่ แน่น้อยเหรอ
ว่าเข่าความมา
แต่บ่ครับ
ว่ามันติดเขียว
สนุกที่ดีอ่ะ
รู้จักหรือเปล่าลูกอภินิหารอ่ะ
แก่ง่ายอยู่ เออสนุกกันนอกเนี่ยไม่พลาดทิ้งกัน
วันแรงลมวันแรงลม
เอาลงเอาลง
วันแรงลมมา
13 13
เบี่ยงขวา เบี่ยงขวาเพื่อระยะวางผล มาแล้วเบี่ยงขวาเพื่อระยะวางผลก็ปาดเขาเลย
13
เรานำอยู่พี่อย่ากลัวอะไรเรา
ไอ้ผิดหวังอีกผิดหวังผิดหวังเลย
ว่าหันผิดหวังมาได้ชนะว่าหัน
ชนะชนะชนะแต้มเดียว
ปาดบัง
เอาละบางบวช
บางโพด
สนุกอีก
เอาละสนุกจริง
ได้
เห็นอยู่เห็นอยู่
เจ๊
ง่ายเยอะนี่
มันง่ายอยู่ลูกมันง่ายอยู่
เห็นอยู่เห็นอยู่
นั่นน่ะเออ
เฮ้ยโอ้
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยคุณหาเอ้ย
แบบว่าให้เราให้เรา
ไม่รอไม่รอ
โอ้ภาคคุณ ภาคทีมคุณ
15เลย
15
เอาไหมเอาไหม
โอ้เขาเลยไป
โอ้จอจอ
คุณก็รู้ว่าผมอ่ะมันเทพ
เออมือ
เฮ้ย
น้ำตา
เอาละ
โอ้ย
โอ้ยเลยนะ
เกือบน้ำตาไหลมากกว่า
โอ้ย
เอาจอจอ
มันโนเข้าได้ไงอ่ะ
นี่เหมือนเอชนะอยู่เหรอ
ไม่ต้องชวนคุณ
ฟังมือดี เรียบร้อย
สนุกตัวเองหรือเปล่า
เอ้ย
ไม่มีหรอก
เหลือ 12เหลือ12
โอ้
มันเป็นทาง
โอ้
น้ำเงิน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 ไหนวะน้ำตาล
มาแล้วตัว
เหลือ12แต้ม
โอ้ประตูชนะไปนี่
ชนะ12แต้มเนาะ
โอ้ย
เอาเลยนี่
เขาลุมนี่
โอ้ย
ผมไม่ดีใจหรอกผมกลัวขาวตามไปด้วย
แล้ว
โอ้ย
เห็นเสืออ่ะ
16แต้มนะครับ
ไม่รู้ว่าค่าอยู่นี่
ไปได้ไงวะ
16แต้มนะครับคุณปาย
มา
ต่อ3-1
สนุกได้ดิ
โอ
แมนโอ้เขาเลยเลยนี่
้
1 ใน 3นะครับคุณปาย
ต่อ3-1ไปไปมาแล้วไปไป
โอเคสี่ละแป๊บนึงนะ
มันเป็นไปไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาติดอยู่เอา
สนุกอ๋อสนุกอ่ะ
อยากอยู่ของใคร
ของน้องแต่พี่ถ่ายรูปไปแล้ว3 ทุ่มพี่ส่งให้
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ KFC ด้วย
ทั้งหมดนี่ นี่ด้วยชา
KFC แล้วก็ชานะครับ KFC แล้วก็ชา
ครับ
นะครับชาโนมิชะ
เหนีบนิ้ว
ทำไมไม่ขอบคุณให้เขาโอนเงินมาค่านวดมาได้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
นี่
แก
นางคอ
มันจะชนะอยู่
16 แต้มคุณจะชนะได้ไง
ไหนเรา
อย่าเพิ่งแทงเขาเลยโฆษณาเด่น
ไก่ภาษาอังกฤษ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุก
เจ้า
แปลว่าอะไร
ท่าน
พอดี
ไก่
ด้วยนะ
ไหม
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
คะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นการดวลระหว่างน้อง
ผิด
ยิ่งเหมือนสามเงินนี่เจ้าพอดีเลยแม่นบ่
เต๊กับน้องปายนะคะ
โมเมนต์ชนะ
ชนะอยู่ชนะอยู่
ก็ตอนนี้เสมอกันไปแล้ว 1-1นะคะแต่ตอนนี้มีแนวโน้มว่าน้องเต๊จะชนะนะคะ
ผู้เดียวทำแต้มซ้ำกันผู้เดียวดำผู้เดียวชนะ เอาล่ะ
เขา ว้า
ไม่ได้เหล็กเข้าอ่ะ
เลือดซิบ
ก็ได้สองที่ยิงสองลูกยิงลูกเดียว
เหรอ
ใช่1 ใน 2
เอาเขาเล่นนี่เขาเล่นนี่
เลยผู้นี่
มันมาหอดนี่แล้ว
เรียกว่าที่เขาเดาตัวเว้ยนี่นะ
เขาอีหลีเหรอเนี่ย นั่น
เฮ้ย
เอาล้างดำมาเอาล้างดำมา
ล้างดำล้างดำ
ฮ่า อันนี้ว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 ันนี้
กองเชียร์อะไร
เอ๊ะ ป๊อเก็บยังไม่จบอยู่บ่
เสียมือคนเดียวเลยเนี่ย
เอาแล้วไม่ให้กูบอกว่า แท่งเขียดดำไปกระเทือน
ฟังไหนฟังพี่บอก
ปวนลงไปปวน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 เลยปวนเลยปวนเลย
มึงฟังกับฟังง่ายกี่ตัวแบบไม่ได้แท่งเลย
ฟังเอ้ยคนมัน
มันก็ต้องเฉียดทางกี่ตัวเนาะ
เฮ้ยกี่เขาลงมาเนี่ยกี่เขาเลยล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เอาแหละเข้ามาอย่า
อะไรครับ
เหลือสาม
2 ใน 1เหมือนเดิม 2ใน 1 เหมือนเดิม
อะไร เดี๋ยวเท่าไหร่
2 ใน 1เหมือนเดิม
เหลือสาม
2 ใน 1 เหมือนเดิม
เหลือสาม
ว่าแต่
จัดไปเนี่ยมันเข่านี่
ว่าง่ายๆว่าแต้มมันต้องแต้มสิวันอีกแล้ว
2 ใน 1 เรา
ว่ามาแต้เหลี่ยมอ่ะ
แต่ว่าขั้นเจ้าฟูลงไปชนะเลย
เหลือสองมันจะสนุก
ชนะดิ
เบิ้ล
โอ้ต้องมาสามเนาะ
มาสามเลย
เบิ้ลเอา
ปล่อยพี่ชนะ
เต็มใบเหรอ
เออเบิ้ลเต็มไปยิงดำยิงดำ
ทุกคนลุ้นให้ไปลงนะคะถ้าไปลงไปจะชนะนะคะทุกคน
โค้ชเยอะมากเลยฝั่งนู้นอ่ะ
อาจจะต้องแห้งโคตร
เอาอย่าเฮ้ย เอาละจอละบาท
โอ้ยนะคุณต้องเต้นสุดตัว
โอ้ แค่เดินกูต่อ
เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
ไอ้โดนทำไร
ฮ่า
อะไรวะ
โอ้ยดูกันสองคนนี่แหละ
อะไรก็ดูน้องไปอยู่ ไม่ดูสองคน
โอ้
เอ้
คุณไม่มีสิทธิ์พูด เพราะคุณคือผู้ต้องหา
นิดเดียวนิดเดียว
คนแพ้คือน้องปายนะคะจบเกมแล้วนะคะ
ในคดี ที่จะต้องผู้ต้องหาในคดีเย้า
เจ๊นั่งท้าใจหัวใจกว่าเรื่องคนจี
คุณแพ้ผมไปเลี้ยงออกจากอาบนวดผมเลยพี่
เรื่องว่าแผนไทยเฉย
เรียกเอาผมเลย
แพ้แล้วตอนไหนไปตอนไหนเนี่ย ไปป่ะนี่
ไปพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
เอาอะ
จำไว้นะทุกคนพี่ปายจะต้องเลี้ยง
กินน้ำก่อน
ค่านวดผมนะครับเพราะแพ้ผมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอปิดไลฟ์สดก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับความสนุกเฮฮากับพวกเรานะครับบ้านสิงห์นะครับกับพี่ปายแฟนนุกครับผม
ครับสวัสดีคร
คุณจะมาพูดใส่ร้ายผมแบบนี้ไม่ได้นะ
ั บ
จะไลฟ์อะไร
น้องปาย อ่ะ
ตราบใดที่แฟนคุณลูกสะใภ้ของแม่คุณอะ ยังถือกล้องให้อยู่
แฟน